คลิปแรนดอมนะคะ ไม่บังเอิญเลยค่ะที่คุณเลื่อนผ่านมาเจอคลิปนี้ ข้อความจากพระแม่กาลีถึงคุณนะคะ วันนี้พระแม่กาลีอยากจะสื่อสารอะไรกับคุณ มาดูไพ่พร้อมกันเลยค่ะ ยี่สิบเอ็ด ไพรวีโยคินีนะคะ พลังแห่งความร้อนทางจิตวิญญาณและการปลดปล่อยอย่างรวดเร็วค่ะ พระแม่ใช้ความร้อนทางจิตวิญญาณ เพื่อเผาผลาญกรรมและอุปสรรคต่างๆนะคะ มาขอดูอีกใบค่ะ เบอร์ที่ ยี่สิบห้า นะคะ กัมมลาเทวีนะคะ ความบริสุทธิ์ทางจิตวิญญาณและความอุดมสมบูรณ์ พระแม่แห่งดอกบัวและโชคลาภ นี่เป็นสัญญาณให้คุณนะคะ คงความบริสุทธิ์ทางจิตใจไว้ แม้ว่าจะอยู่ในโคลนตมทั้งโลก เพราะความบริสุทธิ์นะคะ จะดึงดูดความอุดมสมบูรณ์ที่แท้จริง อ่า ปิดจบด้วยใบนี้เลยค่ะ ยี่สิบเอ็ด สีบารานะคะ ความไร้เดียงสาและความสุขในปัจจุบันค่ะ พระแม่ในวัยเยาว์นะคะ เตือนให้คุณทิ้งความหนักใจ ความเครียด และยอมรับความสุขแบบเด็กๆนะคะ การปล่อยวางความคาดหวังจะนำมาซึ่งความสุขที่บริสุทธิ์นะคะ นี่คือสิ่งที่พระแม่กาลีอยากจะสื่อสารกับคุณในวันวันนี้นะคะ น้อมรับคำทำนายนี้ ไลค์ เม้นแชร์ กดติดตามไว้ค่ะ นี่คือคำทำนายของคุณ